โฟล์คลิฟท์แชมป์ใช้ดีครับ นิ่มนวลกำลังเครื่องดีไฮดรอลิกดี ระบบเลี้ยวดีมากครับ เลี้ยวในที่แคบๆได้สบาย เขารับประกันรถให้ สอง ปี แล้วมี service ฟรี สาม ปี สวัสดีครับ ผมนายอัจฉริยะอัธชัดเจ้าของกิจการผลิตพาเลทไม้ ร้านปราชญารุ่งเรืองแพ็คกิ้ง สองพันสิบสอง ครับ ผลิตพาเลทไม้ครับ และจำหน่ายพาเลทไม้ส่งออกและใช้หมุนเวียนภายในประเทศ ในส่วนของโฟล์คลิฟท์แชมป์นี่ผมเจอมาจากในอินเทอร์เน็ตก็เลยเกิดความสนใจ แล้วมันมีการรับประกันและเป็นรถใหม่ป้ายแดง ราคาถ้าเปรียบเทียบกับรถใหม่ญี่ปุ่นถูกกว่ากันเกือบครึ่ง ก็เลยตัดสินใจตรงนี้เอาเงินตรงนี้มาซื้อโฟล์คลิฟท์แชมป์ดีกว่าโฟล์คลิฟท์แชมป์ใช้ดีครับ นิ่มนวลกำลังเครื่องดีไฮดรอลิกดี ดีกว่ารถเก่ามือสองจากเมืองนอก โฟล์คลิฟท์มือสองครับมือสองญี่ปุ่นที่ใช้อยู่ มีปัญหาช่วงที่ว่างานเร่งด่วนนะครับ และบางทีการซ่อมแซมสึกหรอมันมันค่อนข้างจะจุกจิก พอดีมาเจอโฟล์คลิฟท์แชมป์ตัวนี้ ความคล่องตัวของเขาระบบเลี้ยวดีมากครับเลี้ยวในที่แคบๆได้สบาย ไม่ต้องเดินหน้าถอยหลังหลายๆรอบคันนี้มีระบบ side shift ด้วยทำให้เวลาเข้าที่แคบๆเนี่ยไม่ต้องขยับบ่อย ขึ้นงานก็ง่าย บริการหลังการขายก็ค่อนข้างมั่นใจครับ เพราะบริษัทเขารับประกันรถให้ สอง ปี แล้วมี service ฟรี สาม ปี ก็อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการนะครับ หากมีความสนใจในรถโฟล์คลิฟท์โฟล์คลิฟท์แชมป์น่าสนใจมาก แชมป์เยี่ยม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย